ครับสวัสดีครับอ่าร้านปลาแม่น้ำสวยงามนะครับอ่ะมาดูตัวแรกเลย นะครับ ตัวแรกนี่ปลาแรดเขี้ยวนะครับ สวยเลยนะครับ หลังเริ่มแดงแล้ว ครับครับ อ่ามาดูตู้ต่อมาก็คือตะเพียนทองนะฮะ ต่อไปก็พวกตะพากเหลืองนะครับ ก็สวย อ่านี่ฮะแล้วก็มีสวายเผือกด้วย แล้วก็มีซัคเกอร์เผือก ข้างล่างก็ปลาแรดนะครับ อ่าต่อมาครับ ปลาสวาย เหมือนจะเป็นสวายแก้วเหมือนกันนะฮะเนี่ย อันนี้สวายแก้วไหมครับพี่อ่าครับสวายแก้วนะครับ น้ำจะแบบเหมือนน้ำหมักหน่อย อ่ะ ไปโซนต่อไปนะครับด้านในต่อมาฟิงเกอร์นะครับสวยเลยสามเหลี่ยม อ่านะครับ ต่อไปก็ปลาแรดสั้นนะครับ
เที่ยวเที่ยว
แรดเขี้ยวสั้นด้วยอ่าโตมา
สั้น สั้นตรง
ทรงธรรมดาป่ะครับอ๋อโอเคครับดูมันสั้นๆแรดลูกแรดเขี้ยวนะครับทรงธรรมดานะครับแต่ตัวตัวดูเหมือนสั้น อ่าครับอ่ะมาตู้กลางอันนี้ปรับน้ำอยู่อ่ะ ตู้ล่างตรงนี้กันครับสวายตึมเลยนะฮะ เอ๊ะน่าจะเป็นในนี่นะ เทพาครับเทพาหูมันดำๆนะครับ ปลาเทพา อ่าต่อไปนะครับนี่ อ่าต่อไปขึ้นต่อไป ตรงกลางพวกปลาพวงกับปลากระแหนะครับ อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมาด้านบนก็คือปลาแรดเผือกนะครับ สวยเลยนะครับ
เนี่ยมีสองตัว สี่ตัวผมใส่ไปถุงข้างนอก
อ่าแล้วก็มีตะปลาพวงน้ำเงินนะครับ
ไซส์ใหญ่เหรอ
พวงน้ำเงินอันนี้ไซส์เริ่มโตแล้ว
ไซส์เล็กเหรอไม่มี ครับ เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ร้านร้าน
อ่ามาอีกด้านหนึ่ง พวงน้ำเงิน นะครับกับตะเพียนอินเดียนะครับอันนี้ตะเพียนอินเดีย พวงน้ำเงินอ่ะนี่ ตะเพียนแพลตินัมนะครับขาวๆ สวยเลยนะครับกลุ่มปลาตะเพียนนะฮะ ปลาตะเพียนปนปลาพวงนะฮะ อาจจะไปโซนต่อไปนะครับ อ่าต่อมาก็ปลาน้ำเงินนะครับตัวใหญ่เลย
มีเบอร์มีเบอร์เจ็ดที่ต้อง
สวยเลยนะครับ
มาฝาก
อ่าสะท้อนแสงหน่อย ย้อนหน่อย
เอาไซส์เอาไซส์เบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่แล้วก็เบอร์แปด หมด
อ่าโอเคนะครับ อ่า ครับสวัสดีครับอ่าคลิปนี้ก็มาเยี่ยมชมนะครับร้านปลาคาร์ฟสวยงามนะครับที่จตุจักรครับสวยเลยนะครับ ดูปลาแต่ตัวนะครับ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ รูปร่างทรงดีนะครับเหมือนตอร์ปิโดเลย อ่าเดี๋ยวมาดูบ่อต่อไปนะครับ อ่าส่วนตรงกลางก็มีปลาใหญ่นะครับ เป็นบ่อแบบไฟเบอร์เห็นกระจกด้านข้างเลยนะครับ ปลาสวยนะครับร้านนี้ อ่าเดี๋ยวไปดูมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ อ่าอีกมุมก็สวยนะครับนี่ อืมมาดูบ่อใหญ่กันนะครับบ่อประธาน โอ้ปลาญี่ปุ่นเกรดดีครับอันนี้ ตัวนี้ต้องต้องมียี่สิบนิ้วขึ้นนะครับบ่อเนี้ย บางตัวก็อาจจะเล็กกว่ายี่สิบนิ้วแต่บางตัวก็ใหญ่ถึงยี่สิบนิ้วนะครับ เนี่ยซูซุยสวยมากครับ อือหือเดี๋ยวนี้ฮะ มีปลานำฝูงกินไอไอตัวเหลืองนี่คาชิป่ะครับ คาชินะครับนำฝูงกินมันจะเชื่องนะครับ
ปากซอย
คาคากอยป่ะ
ชีส
อ๋อนี่คากอยนะนั่นคาราชิ อ่ะฮะ คากอยจะตัวเขียวๆนะครับเกล็ดจะดำๆหน่อย โอ้สวยครับ อ่ามาดูอีกนี่ฮะอันนี้ก็ตัวเล็ก ตัวละร้อยบาทนะครับหกตัวห้าร้อยนะครับ อ่ะร้านนี้สวยครับที่เจเจ นะครับ อ่ะโอเคครับฝากกดซับนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ สวยเลย
ถ้าซื้อมาโมเล่นแต่งเล่นไปได้สักสองสามปีไม่รู้ขายหรือยัง